เมืองลูกๆพ่อมาไหว้พระนำพ่อครับ
ว่าหมายถึงว่าพ่อใหญ่ไปเรียนขอนแก่น
ได้อาบน้ำใส่กาฟิว ได้อาบน้ำใส่
อาบอยู่ห้องน้ำพุ่นนะครับ
น้ำอะไรอยู่บ่น้ำอะไรบ่ตอนนั้น
ไหลแห้ง
ไอไปอาบน้ำเมื่อไหร่แล้วน้องตื่นก่อนครับ พลทหาร
ตอนหน้าคัดเลือกทหารสิบอกให้ฟัง จำได้ว่าล่ำอยู่โคราช อำเภอเฉลิมพระเกียรติ พอสมจิตเพชรสังหารหัวหน้าสมจิตอันแก่นนครแหมบ่แม่นสมจิตบ่อทองเด้ เพิ่นไปฮับหน้าโรงหันตี 4หมดฉากหมดหน้าที่เนาะเพิ่นไปฮับตอนนั้นอายุ21 ปี บ่ได้ผ่อนผันที่ผมไปคัดเลือกตามเกณฑ์เลย บัดที่นี่มาฮอด อำเภอนี่9 โมงเขาจัดแถวหมดแล้ว เขาเจ้ากับครูนี่มาสุดท้ายเขาสิเอาเป็นเลยพะนะว่าเอาเป็นก็เป็นว่าสั่น
นาเลี้ยงเท่าใดเป็นนา
คือผมเนี่ยเอาเป็นจังใดก็เป็นกันตัวเฮ็ดจังไหนเนาะอีแม่น่ะนั่งโดยสารไปถ่ายอยู่หอประชุม ยายแตนเฮียแตกออกแล้วเขาวางสั่นเขาประกาศเลยพวกมาสุดท้ายจับมันเป็นหมดเลยไม่ให้จับพะนะว่า เอาไปเอามาเขาให้จับอยู่แต่ว่าเขาเอาไปไว้สุดท้ายคือคันมันขอนนี่ก็คือได้เลยนะคันว่าใบแดงมันขอนนี่ก็คือได้เป็นเลยปรากฏว่าใน3คนน่ะ มีใบดำอยู่ใบเดียวใบแดงอยู่2ใบ ใบแดงอยู่2ใบใบดำอยู่ใบเดียวบัดนี้เขาให้ผมจับก้อนหมูบัดนี้ เขาให้จับก้อนหมูใบดำใบเดียว โจกลงไปคือจังมันเด่นเขามือนี่แม่คอยกระจับเอาเป็นใดเป็นกันว่าเปิดมาใบดำซุ่มอีก2คนบ่ได้จับเลย เอาหักลังออกเลย บ่ได้จับเลยขนาดบักนั้นหมู่ข่อยนั่นนักเลงเอา ย่ำหมอลำย่ำหยังตีกันตลอดมันเป็นหัวโจกหมู่ตลอดมันตีทหารมันไห้เนาะ ไห้เมเบียดเลียดเลย บ่ได้จับเลยเหรอเขาโยนใส่ปากเลย
จะนึกแกเก็บอันให้แม่อันกลางฟ้าร้อนๆตีนจิตแม่ได้กับมี่เลย
นี่ ปกติขันผู้ใดมาขอนี่บ่ติดจากคนเด้ อีหลี อีหนงมันบ่มาขอเนาะ แต่สุดยาซุ่มหมอลำเมาซุ่มนั่น ผู้ใดไปนั่นเนี่ย ปีนี้มีจักคน เปิดผ่านบ่ ยิ้มติดแต่แท้ละ
เหมือนยัง ไป11
เปิดบ่ต้องไป
โอ้ยบ่ติดดอกบ่ติด
เปิดบ่ต้องขาดดอกรอดแล้ว
อันนี้พลทหารทีมครับ เตรียมตัว
<laughs>
แม่ตาเองสองมือแล้วเด้ที่คนตาเองก่อน
ไปเมื่อไหร่
เบิ่งดีๆนะลูก
ไปเมื่อไหร่
ดังมาไล่ดังมา
ไปเมื่อไหร่
นี่พ่อกระเสริมให้นั่นแหละ
อันนี้ก็จะโมแม่ให้มาคือกันให้เงินมา เอาที่ดังพอบอย
เมื่อไหร่พา
เป็นนั่งเอกให้พ่อเสริมดังให้เลย
เดี๋ยวเป่าขึ้นเนี่ยแม่ล่ะ
แล้วพ่อบ่อยเล่าไม่กินเขียวนี่ล่ะ
เอาเดี๋ยวพ่อถามเนี่ย กำลังสิดังนี่ครับสมมติว่าวงอื่นมันถามทำอีหลาสิไป
ให้เราพา
เขาให้ค่าตัวไว้
ให้เราพามา
อยู่ซอยพ่อเด้อพ่อพ่อให้ร้ายดอก 200
ได้กินกับเบิร์ดไปแล้ว500